สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หมู่ของอ้ายน้องเพื่อนเอฟซีทั้งหลาย มากินข้าวแลงกับแม่บัวจ้า มื้อนี้แม่บัวกินลาบปลาอีกแล้ว มันยังได้กินกับผักหลายๆ ค่ะ แจ่วบองก็ยังนิดหน่อย มาจ้า มากินข้าวเป็นหมู่แม่บัวค่ะ ข้าวแลง หมู่กองอ้ายน้อง เพื่อนเอฟซีทุกคน กินข้าวแลงกับแม่บัวค่ะ มีน้องเอฟซีคนหนึ่งถามมาว่า แม่บัว ลาบปลาทำยังไง บอกแหน่ จะได้เอามาทำกิน สงสัยแม่บัวยังไม่ได้ตอบคลิปนั้น ลาบปลาก็เอาเนื้อปลามาสับ จะเป็นปลาอะไรก็ได้ สับแล้วก็เอาไปคั่วให้สุก คั่วให้สุกก็มาใส่ ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม แต่ถ้าเป็นลาบปลาดุก ต้องเอาปลาดุกนั้นไปย่าง แล้วก็มาแกะเอาเนื้อ สับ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  แล้วค่อยลาบ แล้วลาบปลาดุกมันจะมีขาอ่อนด้วย ใส่ขาอ่อนด้วยค่ะ หั่นฝอยๆ ค่ะ ลาบปลาได้เบิดทุกปลาค่ะ เอามาสับเอาเนื้อ เอาไปคั่ว เอาไปลวกน้ำร้อน แล้วก็มาปรุงรส มันลาบทั่วไปมีมะนาว ใส่มะนาวค่ะ ความจริงแม่บัวบ่ได้กินสะเดามาหลายปี เพราะว่าเขาว่ามันพิษเบาหวาน ก็เลยบ่ได้กิน แต่พอมาปีนี้มาดูในคลิปเขาบอกว่ากินได้ แม่บัวก็เลยกิน กินอยู่นานอยู่ค่ะ ปรากฏว่ามาฮู้มื้อนี้ว่า กินบ่ได้น้ำตาลสูง เลยบ่ได้กินอีกอะ แต่มะเขือพวงนี่เขาบอกว่าน้ำตาลลด ให้กินมื้อละ 30 เม็ด แม่บัวก็เลยกินให้มันเป็นผักค่ะ มาเด้อค่ะ หมู่กองไอ้น้อง เพื่อน FC ทุกคน กินข้าวแลงกับแม่บัว มากินเป็นเพื่อนแม่บัวนะคะ มาแซ่บๆ กับแม่บัวค่ะ ผู้มาบ่ได้แม่บัวก็จะกินเผื่อเด้อจ้า ขอให้อิ่มอร่อยค่ะ ต้นหอมผักชีเนี่ยเขาก็มัดรวมกัน มัดละ 5 บาท แม่บัวก็แบ่งมากิน ไม่ได้กินหมด ขอจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ